สาม เทคนิคสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพมีอะไรไปดูกัน
สวัสดีครับวันนี้พาชมภาพบรรยากาศของการเป็นพิธีกรนะครับในช่วงของพิธีเปิด ตอนนี้ผมอยู่ที่สพมสระแก้วนะครับ ไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เชิญครับ ตามผมมาเลย
เทคนิคแรกครับคือการเตรียมตัวครับ เตรียมข้อมูลโดยรวมหรืออาจจะทำสคริปต์มาด้วยก็ได้
เชื่อใจได้นะครับว่าในการทำ ไอ พี เอ ในปีนี้นะครับผลการประเมินทุกโรงเรียน
เทคนิคที่สองครับคือการสร้างบรรยากาศโดยใช้ข้อมูลที่เราเตรียมตัวในเทคนิคแรกเลยฮะหรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับผู้ที่เข้ารับการอบรมด้วยไปถามสารทุกข์สุขดิบหรือถามเนื้อหาเกี่ยวกับการอบรมแต่ท่าทีเราต้องไปอย่างเป็นมิตรนะครับ
ไอพีเอในมุมมองของพี่นะครับเป็นยาขมหรือเป็นขนมหวานสำหรับความรู้สึกของเราแล้วก็
แล้วก็ตั้งใจฟัง มีส่วนร่วมกับการตอบคำถามจะสร้างความเป็นกันเองได้เป็นอย่างดีเลยฮะและจะช่วยดึงเวลารอประธานในพิธีเปิดมาถึงนะครับหรือเตรียมความพร้อมเข้าสู่กิจกรรมต่อไปนั่นเองครับยิ่งคนที่ร่วมตอบคำถามกับเรา มีส่วนร่วมกับเรามากเท่าไหร่นะบรรยากาศการอบรมยิ่งเป็นกันเองโดยเฉพาะการทักทายคนรู้จักนะครับและเทคนิคที่สามครับเมื่อท่านประธานมาพร้อมแล้ววิทยากรมาพร้อมแล้วกระชับเวลาและรันกิจกรรมให้เป็นไปตามกำหนดการรักษาเวลาและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและที่สำคัญต้องเป็นคนช่างสังเกตเก็บรายละเอียดเล็กๆใช้สำหรับในการพูดและนี่ก็คือเทคนิคสำคัญของการเป็นพิธีกรมืออาชีพ